น้าโตร้าน Shock Point แล้วกัน ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแต่ว่ารถก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับที่เห็นกันอยู่ก็คือคนขับขับเกินไปหน่อยพอขับเกินไปก็แบบที่เห็นก็คือมีมีมีพลาดไปก็เลยทำให้ให้ตำแหน่งตรงนี้มาอยู่ท้ายๆแล้วครับ
สวัสดีครับเบนซ์ครับเบนซ์ Shock Point ครับ ก็สนามนี้มาแข่ง สิบ เซียนก็ใช้ยาง ARIVO บอกเลยว่ายางเกาะดีมาก พูดถึงเรื่องดอกยางก่อนเนาะแข่งมาเข้าวันที่สามนะดอกก็ยังไม่บิ่น test แล้วตัวยางไม่บิ่นจริงเดี๋ยวไปดูที่รถได้เลย อันนี้เรียวๆเลยไปดูได้เลยครับก็แข่งมาสามวันแล้วแล้วก็ใช้ยางค่อนข้างโหด สำหรับตัวเองสนามนี้หวังผลเลยไม่ได้เพราะว่ามีปัญหาเรื่องระบบเบรกหายเมื่อวานแล้วคว่ำคว่ำรุนแรงเลยก็เลยแบบว่า ตอนนี้ไม่ได้ลุ้นอันดับแล้วก็คือขับให้สนุกที่สุดขับให้มันที่สุดตั้งใจขับให้สนุกที่สุดเอาคลิปมาฝากพี่ๆครับ ใครอยากดูคลิปมันๆนี่นะครับเพจนี้นะครับ Shock Point ครับ
โอเค
เข้าไปติดตามได้เลยครับ
ครับ
test ยางแบบเถื่อนๆฝากติดตามด้วยครับโอเคครับ